กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Hero Blaze Three Kingdoms ครับผมสำหรับการต่อสู้มาในแนวยานยิงครับก็คือเราต้องบังคับตัวละครของเราแล้วตัวละครเราเนี่ยจะโจมตีไปด้านหน้าตลอดแล้วเราก็ต้องคอยหลบศัตรูด้วยเห็นไหมครับแล้วก็เวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยบางทีมันก็จะได้รับ item ทำให้เราเก่งขึ้นไงอย่างเช่นมีการสร้างโล่หรือว่ามีทหารเนี่ยมาช่วยโจมตีมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันไม่มี auto นะครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถเอาตัวละครมาได้มากกว่า1ตัวดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมเราสามารถกดที่รูปตัวละครเพื่อเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งใช้ skill ultimate นะครับก็อลังการดีเหมือนกันเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยนี่ wave สุดท้ายละมา นี่คือ skill ultimate ครับผม บึ้มไปแตกหมดทุกตัวครับบอสก็ยังแตกเลย แล้วก็เกมนี้มีระบบ Idle ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับมันจะเก็บพวกทรัพยากรให้เรา 12 ชั่วโมงนะครับก็อย่าลืมมากดรับทุกๆ12 ชั่วโมงด้วยกันละกันนะครับแล้วก็จะมีคำสั่ง Quick Hunt ก็คือกดปุ๊บมันจะเร่งความเร็ว 2 ชั่วโมงแล้วก็ได้รับทรัพยากรเลยมันจะฟรีวันละ 1 ครั้งนะครับ สำหรับโหมดของการต่อสู้ของเกมนี้ก็คือจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับก็คือจะมีอันแรกในที่เป็น Adventure นะครับแล้วก็อันแรกสุดอันนี้จะเป็น dungeon ตามเนื้อเรื่องอ่ะก็คือลุยอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอันที่ 2 3ไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรแหละเห็นไหมอันนี้ฟาร์มเงินฟาร์มหนังสือ XP ฟาร์มตราไว้อัปเกรดตัวละครอะไรอย่างนี้ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือจะเป็นการไต่หอคอยนั่นเองครับเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าการไต่หอคอยเนี่ยรูปแบบการต่อสู้จะไม่เหมือนกับตัวของการลุยตามเนื้อเรื่องนะครับงั้นเดี๋ยวเล่นตรงนี้ให้ดูเลยกันละกันอันดับแรกท่านผู้ชมจะต้องไปเก็บเวลของตัวละครใดตัวละครหนึ่งมาเนี่ยเกินเลเวล15 ก่อนนะครับและมันก็จะมี formation ให้เราเลือกลงด้วยนั่นหมายความว่าเราควรจะไปเก็บเลเวลมาทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับก่อนจะไต่หอคอยโอเคไหมแล้วเราก็เลือกได้ไงว่าเราจะเอาตัวละครไหนไปยืนตรงไหนนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแนว RPG อ่ะก็คือมันจะวัดพลังกันตีกันเป็น turn-based เพราะนั้นระบบตรงนี้คือจะเป็นแนว auto และไม่ต้องทำอะไรนะครับส่วนคนที่อยาก skip ก็ด้านขวาบนมีคำสั่ง skip อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูบรรยากาศหน่อยเนื่องจากผมมีอยู่ตัวเดียวไงมันก็เลยลงได้แค่ตัวเดียวเนาะโอเคพอผมตีทีเดียวเป็นไงครับข้างๆนี่เลื่อนลดไปด้วยเลยนะครับมีคูณ2ด้วยคูณ2ไปสิ โอเคแตกหมดครับผมอันนี้คือบรรยากาศการเล่นในโหมดนี้นะครับไม่ใช่แบบว่าแนวยานยิงและเป็นแนว RPG แทน ส่วนโหมดด้านหลังตรงนี้ครับเป็นกิจกรรมท้าทายครับก็ตอนนี้ผมเล่นเปิดแค่2อันอันแรก Infinity Rush อันนี้คือเล่นไปเรื่อยๆคือจนกว่าเราจะตายนั่นแหละแล้วมันก็จะมีการเก็บคะแนนกันแล้วก็วัดกับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ไงว่าโอเคเราได้อันดับที่เท่าไหร่ได้รับรางวัลประจำซีซั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนของรางวัลได้ก็คืออันนี้คือจะเป็นกิจกรรมเสริมเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เปิดคือ Expedition อันนี้เป็นการตีบอสนะครับเนี่ยมันจะมีบอสใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีตัวของคำแนะนำด้วยว่าเราควรจะใช้ตัวไหนตีมันจะได้คะแนนเยอะคือเหมือนกับเราตีเพื่อที่จะเก็บแต้มเก็บคะแนนไงแล้วเราก็เอาของเนี่ยไปแลกเปลี่ยนได้ที่ด้านล่างก็อารมณ์ประมาณเกมญี่ปุ่นอะ สำหรับการเปิดกระป๋องครับก็คืออยู่ที่ระบบ summon นะครับคือเกมนี้มันจะไม่ได้แจกมาเป็นเงิน cash เยอะอะมันจะแจกมาเป็นตั๋วหรือว่ากุญแจซะมากกว่านะครับซึ่งในเกมนี้ผมอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้เพราะว่าไม่ครบไงก็เดี๋ยวเปิดโดยใช้กุญแจไปก่อนแล้วกันครับเงิน cash ไม่ครบก็เปิดด้วยกุญแจไป ซึ่งมันก็จะไม่ได้แค่อันเดียวนะ มันก็คือจะได้หลายอย่างก็คือแล้วแต่รอบว่าจะได้อะไรครับ ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ขุนพลที่มันแบบดาวสูงๆอ่ะอย่างเช่นอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย อันนี้คือ4ดาว3คนเนี่ย อันนี้มีแต่3ดาว อันนี้3ดาวกับ4ดาวเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละก็อาจจะเก็บแค่ได้ครบ 3,000 ค่อยมาเปิดทีเดียวก็ได้ ส่วนด้านบนมันก็จะเป็นกล่องที่มันธรรมดากว่าด้านล่างไง อันนี้คืออาจจะได้ของที่แบบแย่กว่าเห็นไหม1ดาวก็มี3ดาวก็มี เฮ้ย5ดาวก็มีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป โอ้โห อันนี้คือดวงดีจะจัดอะเปิดกล่องธรรมดาได้5ดาวนี่คือดวงดีสุดเลยนะฮะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับ มันจะอยู่ในเมนู General ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยจะอัปเกรดใครนะครับ อย่างเช่นผมอัปเกรดตัวละคร 6 ดาวก่อนกันละกันนะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดได้ครับ ให้ดูด้านล่าง อันแรกเลยคือเป็นการติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราคลิกแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ โดยมันจะใช้พวกหินพวกนี้ก็ได้จากการเล่นนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีคำสั่งตีบวกแบบทีเดียวโดยไม่ต้องแบบมานั่งคลิกทีละอันไง เพราะว่าถ้าเกิดเรากดครั้งหนึ่งมันก็จะตีบวกแค่ครั้งเดียว เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตีบวกไปถึงเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น Level Up อันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเกรดขุนพลนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะกด Auto Select ไปเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะเอาหนังสือจับยัดให้กับขุนพลเราไปเลยนะครับ แค่นี้แหละจบครับ อัปเกรดเลเวลเฉยๆ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่เป็นคำสั่ง Return ด้านขวาล่าง อันนี้คือการคืนทรัพยากรนั่นเองนะครับ เราจะได้เอาทรัพยากรตัวเนี้ยไปให้กับตัวละครอื่น ส่วนอัปเกรดอื่นๆนะครับให้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าจอหลักก่อน แล้วก็อันบนสุดนะครับที่ผมข้ามไปยังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมอันแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการวิจัยนะครับ มันก็จะมีการวิจัยหลายส่วนเช่นทำให้เราแบบเวลาเก็บเลือดอะไรเงี้ยเลือดจะเด้งมากขึ้นอะไรอย่างงี้ เวลาติดไฟก็ทำให้แบบว่ามันหายไวขึ้นอะไรเงี้ยป้องกันพวกนักธนูโจมตีใส่ ก็พูดง่ายๆคือเราถึกขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้คือผมกำลังทำการวิจัยโจมตีใส่ตัวละครที่เป็นศัตรูอยู่นะฮะก็ต้องใช้เวลาราวๆ10 นาทีอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มันจะใช้คัมภีร์พวกนี้ครับซึ่งหาได้จากการเล่นนั่นแหละแล้วก็ดูด้านล่างมันจะมีคำสั่ง support ก็คือเราสามารถที่จะเลือกขุนพลนะครับที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วอ่ะเลือกจับเข้ามาที่นี่ได้นะครับแล้วก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกันเป็นคัมภีร์ได้ทีนี้คัมภีร์มันจะมี2แบบแบบ1ดาวกับแบบ4ดาวถ้าแบบ4ดาวเนี่ยเราต้องใช้เศษของตัวละครที่มันเลเวลสูงหน่อยอ่ะถึงจะแลกได้อันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนการวิจัยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แถบเดียวนะครับเมื่อกี้อาจจะข้ามไปเนาะมันจะมีเรื่องของการป้องกันการโจมตีของแต่ละก๊กด้วยคือมัน3ก๊กก็จริงอ่ะแต่ว่ามันจะมีพวกที่มันไม่เข้าพวกใช่ไหมเช่นลิปโป้อะไรพวกนี้คือเป็นก๊กอื่นอ่ะก็คือจะเป็นก๊กอื่นๆนั่นเองก็รวมแล้วก็มี4ก๊กอะเนาะและสุดท้ายก็คือตัวของ formation นะจำได้ไหมตอนที่เราไปไต่หอคอยอ่ะมันจะเป็นการเล่นแบบ RPG มันมี formation ให้เลือกและแต่ละ formation เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยครับ ตัวนั้นต่อมานะครับ general combination อันนี้คือการเอาตัวละครนะครับที่เป็นขุนพลนี่แหละเอามาผสมกันนะครับก็คือใช้ดาวเดียวกันมาผสมกันแล้วดาวมันจะขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากมีตัวละครดาวเยอะๆก็ผสมไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยครับหรือจะใช้คำสั่ง combine all ก็ได้ด้านขวาล่างมันก็จะมีให้เราติ๊กเลือกเลยว่าเอ้ยเราจะบวกแบบ1ดาว2ดาว3ดาวเลยไหมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็น Blacksmith นะครับ อันนี้คือเอาไว้ใช้ในการ craft พวกอุปกรณ์นั่นเองนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่สามารถ craft ได้ไง เพราะว่ามันไม่มีของอ่ะ คือเราจะต้องไปทำการฟาร์มของมาก่อนเห็นไหม ก็ไปลงตาม dungeon เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ก็ได้ของมาก็สามารถที่จะเอามา craft ได้ตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีระบบเพื่อนกับระบบกิลด์ด้วยนะ ระบบเพื่อนจะอยู่ด้านขวาเห็นไหมครับ ระบบ friend นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ add เพื่อนกันได้ที่นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมหาเพื่อนดูหน่อยแล้วกัน มีขาจรเพียบเลย ก็ add พวกที่เขาเลเวลสูงๆหน่อยกันแล้วกันเนาะ ส่วนระบบกิลด์นะครับจะอยู่ด้านขวาล่างนะครับ Alliance นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมหากิลด์อยู่หน่อยกันละกัน เอ๊ะเดี๋ยวลองสร้างดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดจะสร้างก็คือด้านขวาบนนะครับ form team ได้นะครับ โอ้ใช้ตังค์100,000เนี่ย งั้นก็เปลี่ยนใจมาหา clan อยู่กันละกันนะครับ ผมเจอ clan เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหรือ donate คือที่ทำไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งเข้า clan เราจะต้องรอวันรุ่งขึ้น เราถึงจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เช่นอันนี้คือการ donate ใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของการ login นะครับ เป็นการเช็คอินนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการต่อสู้กับบอส clan และก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวของ guild war นั่นเอง ซึ่งยังเข้าร่วมไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อดีของการเข้า clan เนี่ย นอกจากจะมีกิจกรรมเยอะขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีตัวของ buff ด้วยนะ นี่ไง เห็นไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้ามาใน clan แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆเนี่ย clan level สูงขึ้นเนี่ย ก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วย เพราะฉะนั้นหา clan อยู่ให้ได้นะ ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงคือ setting นะครับ การตั้งค่าต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้จะไม่ได้มีเรื่องของการปรับกราฟิกนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงมากนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากอะเรื่องของเสียงนู่นนี่การแจ้งเตือนแล้วก็เกี่ยวกับ ID ของเราอะไรเงี้ย ส่วนภาษาก็ไม่มีภาษาไทยนะ มีแค่เกาหลีกับอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ใครที่บ่นว่าไม่ชอบเกมแนว auto แล้วก็เกมนี้ก็ลองเล่นดูได้นะ เพราะว่ามันไม่มี auto ต่อสู้เนาะ หมายถึงการต่อสู้หลักอะนะ ไม่รวมระบบอื่น